ส้มตำค่ะ อืม อย่างเหมาะ สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากินส้มตำนะคะ กินกับหางหมูทอดค่ะ ทุกคนผักแกล้มของต้อมมีพริกหวานนะคะพริกสกรู ผักปังลวก สลัดคอสแล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคนมากินกันเลยค่ะข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะ ข้าวเหนียวกระติบน้อยๆของเรานะคะคำแรกแหกหมาน ข้าวเหนียว ส้มตำค่ะ อืม อย่างเหมาะ ถั่วฝักยาวที่ปลูกเองค่ะทุกคน อืม อืม หวานมากค่ะ อืม กรอบค่ะ ต้องซื้อมาจากตลาดนัด เอาอุ่นกับไมโครเวฟ ถ้าจะให้กรอบต้องอุ่นกับหม้ออบลมร้อนค่ะ อืม พริกหวานค่ะ อืม ดอกผักปังลวก อืม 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 ผักปังที่ปลูกเองค่ะ อืม อืม เหมาะ จิ้มน้ำส้มตำด้วยค่ะ